แล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยังแบบกล้าทำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบ ก็เสียใจเสียใจมากค่ะ
เสียน้ำตาให้ 4 ปีที่ไว้ใจนะคะ เพราะต้องมาดำเนินคดีกับผู้จัดการคนแรกที่ใกล้ตัวมิ้วกี้ ไปรยาค่ะ เธอรักเหมือนครอบครัวนะคะ แต่การรับงานให้มาในช่วงประมาณ 1 ปีมาเนี่ยพบความผิดปกติค่ะ เมื่องานลดน้อยลงและมีเงินจำนวนมากหายไป จนได้ทราบข้อมูลจากลูกค้านะคะ ว่าอดีตผู้จัดการให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว โดยอ้างว่าลดราคาให้แทนที่จะเข้าบัญชีบริษัทของมิ้วกี้ตามข้อตกลงค่ะ เมื่อวานนี้ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวคนดังมิ้วกี้และทนายความนะคะ เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน เพื่อแจ้งความเอาผิดอดีตผู้จัดการทั้งทางอาญาและแพ่งค่ะ ในข้อหายักยอกฉ้อโกงลักทรัพย์นายจ้างนะคะ โดยเท่าที่สืบพบมีมากกว่า 3 กรณี ประเมินมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทค่ะ และยังมีการปลอมแปลงเอกสารอีกด้วย หากที่มากกว่าเรื่องเงินก็คือชื่อเสียงนะคะ จึงเตรียมดำเนินคดีทางแพ่งจากความเสียหายด้านภาพลักษณ์อีกกระทง เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่คาดฝันจริงๆค่ะ มิ้วกี้ยอมรับว่าส่วนหนึ่งผิดพลาดเอง จึงปรับระบบรับงานใหม่ทั้งหมด แชร์เป็นบทเรียนให้กับคนบันเทิงค่ะ
การดีลงานเราควรจะรับรู้รายละเอียดทั้งหมดทั้งหมดจริงๆแล้วก็ขอ contact ลูกค้าโดยตรงจริงๆคือของมิ้วกี้พลาดที่ให้เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเลย เบอร์โทรศัพท์บางครั้งเราเจอลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าแบบคุณมิ้วกี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมคะเราไม่ได้ให้เบอร์เราเลยเราให้เบอร์เขา เราเอลี่จัดการเลยค่ะจัดการเลยจัดการเลยคือเหมือนเราไว้ใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลูกค้าเลยไม่ได้มีส่วนที่จะ บอกเราได้ตามตรงแล้วเราก็ไม่ได้รู้เพราะเราไม่ได้ถามเราแค่มีหน้าที่ว่าฉันต้องทำงานอันนี้แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นหน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะที่จริงๆก็เพื่อนๆสนิทอย่างนาพี่รุนก็เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเราก็เลยอยาก ให้ทุกคนได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าเองบ้างหรือว่ามีอะไรก็ตามให้คุยใน LINE Group หรือ LINE แอดไม่ให้คุยใน LINE ส่วนตัวหรือว่าบอกกับลูกค้าไปเลยเช่นเรารู้ว่างานเนี้ยเราดีลละเราบอกกับลูกค้าเลยว่าไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่มีการคุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะทุกอย่างให้คุยในกลุ่มหรือคุยใน LINE แอดอันนี้มิ้วกี้คิดว่าก็น่าจะช่วยได้ค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่รับคำร้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ และแจ้งทนายให้เรียบเรียงข้อเท็จจริงพร้อมหลักฐานทั้งหมดหลังสงกรานต์นี้ค่ะ